สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเริ่มที่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของไพ่ Six of Wands หรือไพ่6ไม้เท้านะครับผมเป็นภาพของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับ ที่กำลังเหมือนกับพยายามปีนหน้าผาพยายามเหมือนกับหาทางแก้ไขหาทางออกอยู่กำลังคิดที่จะฟันฝ่าอุปสรรคอยู่นะครับไพ่6ไม้เท้าใบนี้ได้บอกชาวสิงห์หลายท่านว่าถ้าเกิดใครก็ตามนะผมที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วแบบว่าเรามีความคิดที่อยากจะกลับไปง้อแฟนอยากจะกลับไปติดต่อเขาอยากกลับไปทักทายเขาอยากไปพูดคุยกับเขาเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่ามันคือความรู้สึกแบบนั้นเลยนะครับผมที่อยากจะพูดกับเขาอยากจะคุยกับเขาอยากติดต่อเขาไปนะครับผมอยากส่งข้อความไปหาเขาอยากทำหลายๆอย่างเพื่อเขาเลยแหละนะครับอาจจะมีปัญหากันระหว่างคุณ2คนก็เลยคิดว่าชาวสิงห์เองเนี่ยตอนนี้เหมือนกับค่อนข้างจะคิดที่เหมือนกับอยากจะหาทางแก้ไขหาทางออกหาทางติดต่อหาทางพูดคุยหรือว่าการพยายามง้อเขาไปนั่นเองแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ The Moon นะครับไพ่ The Moon ใบนี้จะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขานั่งมองดวงจันทร์เนี่ยแล้วเขาเหมือนกับแกล้งทำเป็นไม่รับรู้ปัญหาเพราะฉะนั้นไพ่ The Moon ใบนี้ก็บอกชาวสิงห์หลายท่านว่าคุณก็เห็นนะว่าดวงจันทร์มันคืออะไรคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวสิงห์หลายท่านเนี่ยผมบอกเลยว่าสิ่งที่คุณกำลังจะคิดกำลังพยายามจะเข้าไปง้อเนี่ย ผมคิดว่าคุณอาจจะเป็นการที่เหมือนกับเราสร้างปัญหาหรือว่ากลายเป็นปัญหาของเขาก็ได้เพราะตอนนี้ไพ่ The Moon บอกว่าตอนนี้เขามีความสุขแล้วตอนนี้เขาอาจจะอยู่ได้แล้วนะครับผมเราเข้าไปติดต่อเขาหรือว่าพยายามไปติดต่อหรืออยากจะง้อเขาหรือจะคุยกับเขาเนี่ยตอนนี้มันสายเกินไปเพราะฉะนั้นไพ่6ไม้เท้าเข้ามากับไพ่ The Moon เลยบอกว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังว่าจะเข้าไปคุยกับเขาหรือติดต่อเขาไปบ้างเนี่ยหรือว่าจะทักทายเขาไปบ้างเนี่ยมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเรากลายเป็นปัญหาเหมือนกับไพ่ The Moon เข้ามานะครับคุณอาจจะคิดว่าการทักเข้าไปหรือว่าการที่เหมือนกับติดต่อเข้าไปเนี่ยมันไม่ผิดอะไรที่จะพูดว่าขอโทษ มันไม่ผิดอะไรที่เราจะบอกว่าคิดถึงหรือบอกว่ารักใครสักคนหนึ่งแต่แน่นอนครับเราอาจจะไปเป็นปัญหาเขาอาจจะมองว่าเราเนี่ยไปสร้างความวุ่นวายหรือสร้างปัญหารบกวนหัวใจของเขานั่นเอง พอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าควีนถือเหรียญนะครับผมควีนถือเหรียญใบนี้ได้บอกชาวสิงห์หลายท่านว่าคุณเองก็เหมือนกับยังนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่เคยทำด้วยกันเพราะว่าเห็นภาพของผู้หญิงผู้ชายเห็นไหมครับ Queen of Pentacles เนี่ยเขาทำมาหลายๆอย่างร่วมกันและคุณเองก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ยังคงนึกถึงเรื่องราวยังคงนั่งดูรูปที่เราเคยถ่ายด้วยกันนะครับผมอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นการเปิดอัลบั้มรูปมาหรือว่ารูปถ่ายที่เราเคยถ่ายเก็บไว้ในมือถือนั่นแหละนะครับสถานที่เราเคยไปกับเขาคุณอาจจะคงยังเก็บไว้อยู่นะครับแล้ววันใดก็ตามที่คุณไปนึกถึงมันหรือคุณเก็บมันไว้เนี่ยเฝ้าดูมันไปเรื่อยๆทำให้นึกถึงเขานั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือเหรียญใบนี้ได้บอกชาวสิงห์หลายท่านว่า ผมคิดว่าในใจของคุณเนี่ยมันเหมือนกับยังเหมือนเดิมอยู่ยังคงนึกถึงช่วงเวลาที่เราเคยทำอะไรด้วยกันหลายๆอย่างยังนึกถึงช่วงเวลาดีๆมากกว่าความเลวร้ายหรือว่าความเสียใจหรือความเจ็บปวดมากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือเหรียญใบนี้บอกชาวสิงห์หลายท่านว่าคุณคงนึกถึงแบบ เรื่องราวที่มันดีๆอ่ะเรื่องดีๆเท่านั้นที่เราจะจำเรื่องไม่ดีเราไม่จำนะครับผมเราไม่จำว่าเราสองคนเคยมีเรื่องแย่ๆเคยทำร้ายกันเคยทำให้เจ็บปวดเสียใจแค่ไหนเราจดจำแต่สิ่งที่มันทำให้เรามีความสุขอะทำให้ชาวสิงห์ยิ้มได้มีความสุขในส่วนของการที่เราเคยทำอะไรด้วยกันหลายๆอย่างเช่นการไปกินข้าวด้วยกันการ ไปเดินเที่ยวการไปเที่ยวสถานที่ต่างๆด้วยกันเนี่ยเรายังนึกถึงตรงนั้นอยู่นะครับผมยังนั่งดูรูปถ่ายนะครับผมแล้วก็คิดถึงเขาเหมือนกับ EP ที่แล้วผมมาดูไปว่าหากวันนั้นเนี่ยเราขอร้องให้เขาไม่ไปหากวันนั้นเราพูดว่าเราเสียใจหากวันนั้นเราพูดว่าเราขอโทษวันนี้เราจะมีเขาอยู่หรือเปล่าเราค่อนข้างจะรู้สึกแบบนั้นเลยพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Wheel of the Year หรือว่ากงล้อแห่งโชคชะตานะครับผม Wheel of Fortune นั่นเองไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าอะไรหลายอย่างเนี่ยมันเหมือนกับกงเกวียนกงกรรมหรือว่าเวรกรรมที่ยังไม่หมดสิ้นของเรานั่นแหละคุณเองยังคงนึกถึงเวลายังคงเหมือนกับวนเวียนอยู่เลย คนรักของคุณเนี่ยอาจจะไปไหนต่อไหนแล้วแต่คุณเองอาจจะคิดอยู่ตรงที่เดิมยังวนเวียนอยู่ตรงที่เดิมเลยว่าทำไมเราถึงออกจากวงกลมไม่ได้สักทีหนึ่งทำไมเราถึงเหมือนกับว่ายังออกจากอะไรอะเหมือนกับการที่เดินวนเวียนอยู่แบบเนี้ยไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับผมทั้งที่คนรักของเราเนี่ยอาจจะ move on ไปแล้วไพ่ Wheel of the Year ใบนี้หรือ Wheel of Fortune เลยบอกว่าตอนนี้เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับ เรายังคงทำอะไรเหมือนเดิมเรายังคงคิดถึงเขาทุกๆเวลาจำวันเกิดเขาได้ยังนึกถึงวันเกิดเขายังรู้ว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่ยังรู้ว่าวันไหนเนี่ยเราทำอะไรร่วมกันยังคิดถึงวันเก่าๆยังจำได้ทุกอย่างเลยที่มันเกี่ยวข้องกับคนที่เขา move on กับเราไปแล้วเขาจากเราไปแล้วนั่นเองมีแต่เราเท่านั้นที่ยังเหมือนกับยังอยู่ที่เดิมนะผมยังคงติดอยู่ยังคงเหมือนกับจมอยู่ตรงนี้นั่นเองกับวันเวลากับความคิดถึงกับความรักที่ยังวนเวียนอยู่ตรงนี้นั่นเองทั้งที่คนรักของคุณเนี่ยเขาจะมีความสุขแล้วเขา move on ไปแล้วก็ได้ ทักเขายังทักไม่ได้เลยทักไปอาจจะเป็นปัญหาทักไปอาจจะทำให้เขาเหมือนกับรู้สึกว่าเราไปสร้างปัญหากับเขาด้วยซ้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับไพ่สามดาบนะครับผมใครก็ตามถ้าเกิดคิดจะส่งข้อความไปใครก็ตามที่เกิดคิดจะติดต่อคนที่คุณรักไปเนี่ยคุณเห็นภาพของผู้หญิงคนนี้ไหมครับ Three of Swords เห็นไหมครับผมว่าเขากุมหน้าแล้วเขาก็เสียใจที่เหมือนกับจดหมายรักที่เขาส่งไปเนี่ย มันส่งไปแล้วเหมือนกับไม่รับการตอบกลับคืนมาสักทีนึง ไปรษณีย์เหมือนกับส่งมาบอกเลิกบอกลาหรือว่าไปรษณีย์มาครั้งสุดท้ายแล้วว่าต่อไปนี้จะไม่คุยกับคุณแล้วนะต่อไปนี้จะไม่มีการติดต่ออีกแล้วนะไพ่สามดาบใบนี้บอกว่าชาวสิงห์เนี่ยอาจจะพบเจอความรักที่คุณถูกบอกเลิกคุณเจ็บปวดคุณเสียใจเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่อยากจะคุยกับคุณแล้วเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ต้องการคุยกับคุณหรือว่าเขามีคนอื่นไปแล้วเขามีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วมีแต่เราที่ยังเหมือนกับยังอยู่ที่เดิมอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่สามดาบใบนี้บอกว่า คราวนี้เขามีความสุขนี้ตอนนี้เขามีการเริ่มต้นใหม่แล้วเขาก็บอกคุณแล้วเขาก็ทำให้คุณเห็นแล้วว่าคุณน่ะเห็นแล้วว่าข้อความอันนี้ที่คุณส่งไปเนี่ยมันไม่ได้รับการตอบกลับมาล่าสุด นะผมถ้าเกิดเขาคิดถึงคุณถ้าเกิดเขายังรักคุณอยู่เนี่ยป่านนี้เขาคงกลับมาแล้วป่านนี้เขาคงส่งข้อความหรือว่าทักทายหรือว่ากลับมาหาคุณแล้ว นะครับผมคงไม่เงียบหายไปแบบนี้หรอกพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่เก้าดาบถ้าเกิดคุณจะติดต่อเขาไปไพ่เก้าดาบใบนี้บอกชาวสิงห์หลายท่านว่าคุณจำได้หรือเปล่าว่าตอนที่คุณถูกเขาทิ้งคุณเจ็บแค่ไหนตอนที่เขาจากคุณไปตอนข้อความสุดท้ายที่เธอพิมพ์ตอบเขาไปเนี่ยคุณพิมพ์หาเขาไปเนี่ยคุณรู้สึกไม่รับคำตอบมาคุณเจ็บแค่ไหนคุณผิดหวังเสียใจแค่ไหนแต่ไพ่เก้าดาบใบนี้บอกว่าคุณเคยนอนร้องไห้นะคุณเคยจมอยู่ความทุกข์ความเสียใจนะครับผมคุณเคยปล่อยให้เวลามันพัดผ่านไปด้วยความทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นไพ่เก้าดาบใบนี้บอกชาวสิงห์หลายท่านว่า มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องจดจำว่าใครคนหนึ่งเนี่ยทำร้ายเราใครคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเคยทิ้งเราไปแล้วทำให้เราเจ็บปวดแค่ไหนเราอย่ากลับไปเจอสิ่งนั้นอีกเราควรจะเหมือนกับ move on อย่าไปวนเวียนกับความรู้สึกที่ เราเป็นอยู่ตอนนี้นะครับผมอย่าพยายามมองรูปถ่ายลบได้ลบเลยนะครับพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่เด็กถือไม้เท้ากับไพ่หนึ่งไม้เท้า มาบอกชาวสิงห์หลายท่านว่าถ้าเกิดคุณ move on ได้เขา move on ไปแล้วเราก็ควร move on เช่นกันเพราะฉะนั้นไพ่2ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดชาวสิงห์เนี่ย move on ได้เนี่ยมันก็ทำให้คุณเหมือนกับไพ่เด็กถือไม้เท้าเห็นไหมครับมีเรื่องตื่นเต้นมีเรื่องผจญภัยมากมายเลยที่คุณยังไม่รู้คุณอาจจะพบเจอความรักที่คุณผิดหวังเสียใจแต่สิ่งนั้นเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณก้าวเดินด้วยความรู้สึกที่มันมีความสุขมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือไม้เท้าใบจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขายิ้มเขาเริ่มตื่นเต้นเขาเริ่มมีความสุขอีกครั้งนึงกับสิ่งที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณไม่เคยร้องไห้ถ้าเกิดคุณไม่เคยเจ็บถ้าหากคุณไม่เคยเสียใจเนี่ย วันนี้คุณคงไม่ยืนอยู่ตรงนี้หรอกวันนี้คุณคงไม่มาดูคลิปผมเพื่อปลอบใจตัวเองวันนี้คุณคงไม่มาดูแล้วก็เหมือนกับว่าพยายามบอกตัวเองว่าให้เลิกให้ลืมให้เหมือนกับว่าเรายิ้มเถอะกับสิ่งที่เขาเคยจากเราไปขอแสดงความยินดีขอยินดีกับเขา นะครับผมขอดีใจกับเขาด้วยว่า ดีใจนะที่เธอได้พบเจอดีใจนะที่เธอจากฉันไปขอบคุณนะที่เธอจากฉันไปนะครับเพราะถ้าเกิดวันนั้นเขาไม่จากคุณไปเนี่ยวันนี้คุณก็ทำอะไรไม่ได้อีกต่อไปเพราะเด็กถือไม้เท้าใบนี้ว่ามันมีเรื่องราวมากมายที่คุณต้องเหมือนกับผ่านพ้นมันไปแล้วก็เดินต่อไปให้ได้ move on ต่อไปให้ได้นะครับผมเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขหรือไม่สามารถกลับไปทำให้คุณสองคนเนี่ยทำร้ายกันอีกแล้วเพราะไพ่3ดาบเข้ามากับไพ่9ไม้เท้าเนี่ยมาบ่งบอกว่าคุณสองคนระหว่างที่คบกันเนี่ย ไพ่9ไม้เท้าใบนี้บอกว่ามันคือการแค่รอเวลาดับเทียนทีละเล่มทีละเล่มแค่นั้นเองมันคือปัญหาที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างทำร้ายกันต่างฝ่ายต่างเจ็บช้ำต่างฝ่ายต่างเหนื่อยล้าต่างฝ่ายต่างเจ็บด้วยกันทั้งคู่เสียใจด้วยกันทั้งคู่เนี่ยทำร้ายกันทั้งคู่เนี่ยมานานแค่ไหนแล้วอย่ากลับไปทำร้ายอย่ากลับไปเจ็บปวดอย่ากลับไปเสียใจอีกเลยเพราะฉะนั้นไพ่9ไม้เท้าใบนี้กับไพ่3ดาบใบนี้นะครับผมมาบอกว่าอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยนะครับผมถ้าเกิดเขาไม่ต้องการสิ่งที่คุณกับเขาได้นะครับผมอาจจะใครก็ได้ที่ทำร้ายกันเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเกินกว่าที่จะกลับไปดีกันหรือกลับไปรักกันได้เหมือนเดิมแล้วกลับไปก็คงไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นไพ่9ไม้เท้ากับไพ่3ดาบใบนี้บอกชาวสิงห์หลายท่านว่ากลับไปเนี่ยอย่ากลับไปเลยถ้าเกิดเขาไม่ต้องการนะครับผมถ้าเกิดเขาไม่ได้คิดถึงถ้าเกิดเขาไม่ต้องการถ้าเกิดเขาไม่รักคุณแล้วเนี่ยคุณจะกลับไปทำไมจะกลับไปหาคนที่เขาไม่รักคุณหรือว่าไม่ต้องการทำไมนะครับไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับไพ่1ไม้เท้า นะครับผมไพ่1ไม้เท้าใบนี้ก็เหมือนกับว่า Eight of Wands เนี่ยก็มาบอกว่าให้คุณเนี่ยเริ่มจุดเทียนใหม่ซะ ให้คุณเริ่มสร้างความมั่นคงแล้วก็พร้อมจะไปต่อซะด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับต้องขอบคุณเอาอดีตที่ผิดพลาดเอาอดีตที่เคยทำร้ายกันหรือปัญหาต่างๆที่เราเคยผ่านพ้นมาเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันมาเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยลุกเดินก้าวเดินต่อไปด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับเราพร้อมแล้วนะเราพร้อมจะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเราพร้อมจะลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่งเราพร้อมจะมีความสุขกับมันอีกครั้งหนึ่งเราพร้อมที่จะผจญภัยไปต่อเราพร้อมที่จะเหมือนกับไม่ว่าจะเจอเรื่องรักแบบไหนเนี่ยเราพร้อมที่จะทำกับมันให้เต็มที่ทำกับมันให้ดีที่สุดแล้วก็ทำกับมันให้มีความสุขนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งไม้เท้าใบนี้บอกว่า ออกมาเถอะอย่ากลับไปหาเขาอีกเลย move on บ้างเถอะนะครับผมถ้าเกิด เขาไม่ได้ขอให้เราอยู่นะครับผมถ้าเกิดเขาไม่เคยขอร้องให้เราอยู่ถ้าเกิดเขาไม่เคยขอร้องให้เรารอเราไม่ควรรอเราไม่ควรอยู่นะครับไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับว่า จะรอทำไมถ้าเกิดเขาไม่เคยขอให้รอเขาไม่เคยพูดว่าให้เรารอเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรอแล้วนะเราไม่ต้องอยู่ตรงที่เดิมเราไม่ต้องไปวนเวียนอยู่ตรงเป็นวงกลมแบบนี้อีกแล้วนะควรจะ move on ได้แล้วนะครับมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีสิงห์กันดีกว่าว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่2เหรียญใบนี้กับไพ่ Tower นะผมบอกชาวสิงห์หลายท่านว่าตอนนี้ไพ่ Tower เขาคงตัดสินใจว่าจะไม่กลับมาแล้วแหละเขาคงจบกับคุณแล้วแหละนะผมถ้าเกิดถามว่าคนรักของคุณจะกลับมาไหมในช่วงของตอนนี้เนี่ยนะครับผม 1-15 มิถุนายนเนี่ยเขาคงยังไม่กลับมานะครับผมเขาคงเหมือนกับคนที่ยังไพ่2เหรียญคืออาจจะมีคนอื่นอาจจะมีการที่เหมือนกับว่ามีการชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบกับคนใหม่ๆที่เขาคุยว่าคุณกับเขาเนี่ยอันไหนดีกว่ากันซึ่งเหรียญนึงเนี่ยมันตกลงไปแต่เหรียญนึงเนี่ยอยู่ขึ้นข้างบนเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มาก่อนคุณอาจจะเป็นคนของเขาคนแรกของเขาหรือคนที่มาก่อนแต่คนที่มาก่อนเนี่ย มันก็เหมือนกับมาก่อนไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผมมาก่อนก็เจ็บก่อนมาก่อนก็เสียใจก่อนนะครับผมคนใหม่ๆย่อมดีกว่าเสมออยู่แล้วอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ย่อมมีค่าย่อมดูดีย่อมเหมือนกับว่ามันดีกว่าของเก่าๆอยู่แล้วนะครับไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาไพ่5เหรียญด้วยถ้าใครก็ตามถ้าเกิดเจอตามอยู่หรือยังเหมือนกับไปดูไปส่งเขาอยู่เนี่ยไพ่5เหรียญใบนี้เห็นไหมครับคนคนนึงขาเขาก็เดินไม่ไหวแล้วแต่ก็ยังเดินตามคนคนนี้อยู่นะครับผมเหมือนกับว่าเป็นห่วงเขาอยู่เลยว่าเขาจะหนาวไหมเขาจะกินข้าวหรือยังเขานอนห่มผ้าหรือเปล่าเขามีความสุขหรือเปล่าไพ่ใบนี้เนี่ยผมไพ่5เหรียญถ้าเกิดคนรักของชาวราศีสิงห์มาดูเนี่ย นะผมหรือคุณอยากจะส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูเนี่ยคุณคงอยากจะบอกเขานะครับผมว่าดูแลตัวเองดีๆนะอันนี้คือคำพูดสุดท้ายแล้วดูแลตัวเองดีๆนะคนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ก็เหมือนกับว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ตามแล้วฉันทำได้แค่เพียงเหมือนกับห่วงใยเธอนะขอบอกว่าฉันห่วงใยเธอเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอย่าลืมห่มผ้าอย่าลืมกินข้าวนะครับผมอย่าลืมดูแลตัวเองดีๆมีความสุขให้มากๆเพราะต่อไปนี้ไพ่5เหรียญ ถ้าเกิดใครสักก็ตามถ้าเกิดเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจอยู่และยังตามดูตามส่งหรือว่าไปยุ่งกับเขาอยู่เนี่ยเลิกซะเถอะยังเจ็บไม่พอหรอยังเจ็บไม่พอใช่ไหมยังเสียใจไม่พอหรือเปล่าไพ่ใบนี้ว่าเขาหันหลังให้คุณแล้วนะคุณก็ควรจะเหมือนกับเลิกเดินตามได้แล้วถ้าคุณหายไปเนี่ยผมคิดว่าเขาก็อยู่ได้ตามปกตินะครับและไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาไพ่สี่ดาบ เพราะฉะนั้นไพ่สี่ดาบใบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามคุณจะเป็นจะป่วย จะไม่มีข้าวกินหรือคุณจะหนาวหรือคุณจะเหงาแค่ไหนหรือคุณมีปัญหาอะไรก็ตามเขาไม่สนใจคุณแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยังห่วงใยใครสักคนหนึ่งอยู่นะครับผมไพ่5เหรียญคุณมันเป็นกับความรักที่คุณรักเขามากกว่าที่เขารักคุณเพราะฉะนั้นเลิกเถอะเลิกทำให้ตัวเองเจ็บเขาไม่สนคุณแล้วเขาไม่รู้แล้วว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างคุณจะเจ็บคุณจะป่วยคุณจะตายเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับเขาแล้ว นะผมเราก็บอกเขาไปเลยว่าไม่เกี่ยวกับเขาแล้วจริงๆไม่เกี่ยวกับเธอแล้วจริงๆนะครับผมก็ไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับหยุดพักไปแล้วเลิกลากันชั่วคราวคงยังไม่กลับมาหรอกนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออะไรก็ตามเขายังคงไม่กลับมา มาดูไพ่ใบสุดท้ายผมไพ่ Oracle แนะนำชาวสิงห์ว่า follow the white rabbit นะผมอะไรก็ตามตอนนี้ไพ่มาบอกว่าจงเห็นแสงสว่างจงตามมาที่มันมีความสุขเถอะอย่าวิ่งตามความเจ็บปวดคุณก็รู้นะว่าไพ่5เหรียญเนี่ยขาคุณก็เดินไม่ไหวแล้วว่าคุณก็รู้สึกว่าเดินมานานจนขาเราเจ็บจนเราปวดเราล้าเราเหนื่อยไปหมดแล้ว เลิกตามซะเถอะตามหาแสงสว่างเดินตามหาสิ่งที่มันดีๆดีกว่าตามหาความสุขดีกว่าอย่าเดินตามหาความทุกข์หรือว่าสิ่งที่เราทำให้เราเนี่ยร้องไห้หรือเจ็บปวดอีกเลยเพราะฉะนั้นไพ่ The Follow the White Rabbit เนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ได้ขอให้คุณรอ แล้วเราจะรอทำไมเขาไม่ได้บอกให้คุณรอเขานะ เพราะฉะนั้นเขาไม่เคยขอเลยนะครับผมเขาไม่เคยบอกเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้คุณเหมือนกับ move forward อะไร rabbit เดินตามหาสิ่งดีๆตามหาความสุข มองหาสิ่งดีๆความใสสะอาดความสุขความสบายใจในชีวิตตัวเองดีกว่านะครับผม ก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ